บริษัทไทยไลท์บล็อกแอนด์แพเนลจำกัด ดำเนินธุรกิจผลิตอิฐมวลเบา มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ภายใต้ชื่อแบรนด์ THAICON ที่สามารถผลิตอิฐมวลเบาได้หลากหลายรูปแบบ รองรับทุกความต้องการของตลาดการก่อสร้างอาคารในประเทศ ด้วยวิสัยทัศน์ในการพัฒนาที่อยู่อาศัยและสังคมอย่างยั่งยืน ผ่านค่านิยมขององค์กรดังนี้ Cost Excellence เป็นเลิศในการบริหารต้นทุน Customer Delight เป็นที่พึงพอใจของลูกค้า Care เอาใจใส่ดูแลพนักงานและผู้รับเหมาช่วง Trust ดำเนินธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์ต่อผู้ถือหุ้นและสังคม ผลิตภัณฑ์ของ THAICON เป็นอิฐมวลเบาแบบมีฟองอากาศอบไอน้ำ เกิดขึ้นจากนวัตกรรมของการพัฒนา จนเป็นวัสดุก่อสร้างชนิดใหม่ ที่เพิ่มขีดความสามารถในการทำงานได้ดีกว่าเดิม ควบคุมการผลิตโดยใช้เครื่องจักรเวอร์ฮานจากประเทศเยอรมนี เป็นเครื่องจักรที่ใช้เทคโนโลยีได้รับการยอมรับจากทุกประเทศทั่วโลก และมีวิศวกรผู้เชี่ยวชาญดูแลทุกขั้นตอน จึงได้อิฐมวลเบาที่มีคุณสมบัติเหนือกว่าอิฐก่อสร้างประเภทอื่นๆหลายด้าน เช่น ทนไฟไหม้ กันเสียง กันความร้อน ใช้งานง่าย ทนทาน แข็งแกร่ง น้ำหนักเบา สร้างความสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น ช่วยลดเวลาในการก่อสร้างและค่าแรงงานทั้งยังมีมากมายหลายขนาดรองรับทุกการก่อสร้าง อิฐมวลเบา THAICON จึงเป็นนวัตกรรมวัสดุก่อสร้างแห่งอนาคต อิฐทุกก้อนของเรามีการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญก่อนส่งถึงมือลูกค้า ด้วยมาตรฐานการรับรองในระดับสากล สร้างความมั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆ เรามีกระบวนการขนส่งที่มีมาตรฐานพนักงานขับรถทุกคนผ่านการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดี สินค้าจะถูกส่งถึงอย่างรวดเร็ว สร้างความเชื่อมั่นให้คุณก่อนระยะเวลาที่กำหนด ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี สินค้าของเราจึงแพร่หลายไปทั่วประเทศ ทั้งคู่ค้าโดยตรงและตัวแทนจำหน่าย เป็นที่ยอมรับในอุตสาหกรรมก่อสร้างของประเทศ บริษัทไทยไลท์บล็อกแอนด์แพเนลจำกัด พร้อมจะเติบโตและเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาที่อยู่อาศัย โดยการสร้างอิฐให้อิฐสร้างบ้าน ให้บ้านสร้างความสุข สร้างความยั่งยืนให้สังคมไทยตลอดไป